สวัสดี พี่ๆทีมงานและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้ที่ ศรีราชาที่ ในหนองขามฮะ เส้นขึ้นไปอ่ะปิ่นทองนะครับ ก็ลงสินค้าเสร็จเมื่อคืนสำหรับตัวผมนะครับพี่ๆนี่ฮะ กำลังเดินทางไปเติมน้ำมันก็จะเดินทางกลับอุบลราชธานีไปรอใส่สินค้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับบรรยากาศรถตู้คอนเทนเนอร์นะฮะเห็นไฟเยอะๆก็เขาจะรอลง ตู้มาคืนกับรับตู้นะครับพี่เช้าวันจันทร์ที่แสนจะวุ่นวายของแถวนี้นะฮะ นี่แหละครับบรรยากาศ การทำงานของแต่ละท่านนี่ฮะ อันนี้ก็ตีห้านิดๆแล้วครับผมตื่นตีสี่พอดีนอนหลับ ก็ รู้สึกตัวตอนไหนก็ ค่อยออกมานะฮะ ก็จะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีครับ นี่แหละครับบรรยากาศ รถตู้คอนเทนเนอร์นะฮะเต็มเลยนะครับสอง ข้างทางฮะ ก็อยู่ใกล้ท่าเรือครับส่วนใหญ่ ลานตู้จะเยอะนะครับแถวนี้ ก็เอามาให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันครับพี่ อีกหนึ่งการทำงานครับของคนขับรถบรรทุกครับ ก็เดินทางช่วงเช้านี่ก็จะเห็นถ้าจอดรอ เด็ดที่ลานตู้ครับ อันนี้อะไรเนปจูนอันนี้เป็นโรงแรมนี่ลานตู้อะไรนะจำจำชื่อไม่ได้นะ ติดปากอยู่ครับลืมตอนนั้นจะได้มาใส่สินค้า ตู้ไว้บรรจุสินค้านะฮะ ตอนวิ่งตู้เย็นนะฮะ ก็ลงเสร็จประมาณสามสี่ทุ่มแล้วครับก็มันเหนื่อยฮะ งานเราอ่าเป็นงานคุมผ้าใบเก็บผ้าใบด้วยมันเหนื่อยมันล้าก็ มันล้ากล้ามเนื้อเงี้ยก็พักผ่อนครับตื่นเช้ามา พักผ่อนเยอะกว่าปกติประมาณเกือบ สองชั่วโมงครับธรรมดาผมนอนสามชั่วโมงก็ ก็ไปต่อได้นะครับพี่พี่ ทีนี้มันมันเหนื่อยมันล้าครับเราก็นอนเต็มอิ่มแล้วเราก็วิ่ง วิ่งแบบยาวๆไปเลยครับ ใจก็อยากไปแต่ตีสองครับมันยังรู้สึกว่าล้านะฮะ เงินก็อยากได้ครับแต่บางทีร่างกายเราก็ต้องเก็บแรงไว้ทำวันหน้าด้วยนะฮะ นอนเต็มอิ่มมาก็เพิ่มอีกสองชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่ผิดแผนก็จะค่อยๆวิ่งไปเผื่อได้ไปใส่อ่า เปลือกไม้หรือได้งานใส่ไม้ทอดต่อก็รอใส่เป็นเป็นพรุ่งนี้ครับ อาจผมอาจจะวิ่งรอบช้ากว่าเขานะครับเพราะว่าวิ่งไปเรื่อยๆด้วยร่างกายที่ตัวเองเคย <coughs> ขออภัยครับ ที่ร่างกายตัวเองเคยอ่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยแข็งแรงมาก่อนเนาะก็ถนอมร่างกายด้วยเพราะว่าผ้าใบผืนนึงหนักโอ้โห หลายหลายสิบโลเป็นร้อยเลยละมั้งพี่มันเป็นผ้าใบหนานะครับอ่า พี่พี่ ก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube เล็กๆนะฮะนี่ครับบรรยากาศแบบถ่ายแบบบ้านๆนะฮะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นการถ่ายแบบความคิดส่วนตัวนะของของคนคนหนึ่งเลยนะฮะไม่ได้ทำอะไรไว้ คือการทำงานบางบางทีคนเรามันเหนื่อยมันล้าความคิดแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ นี่แหละฮะ แต่ก่อนแต่ก่อนเนาะแชร์ประสบการณ์อีกดีกว่าพี่ แต่ก่อนยอมรับนะครับว่า วิ่งงานอะเร่งเร่งแบบไม่มี การวางแผนอะไม่ไม่ไม่รัดกุมเท่าทุกวันนี้นะครับเพราะว่า เอ่องานก็สอนเราแล้วทีนี้ด้วยด้วยที่นี้เรา เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ การอะไรก็จะใจเย็นลงนิดนึงก็การวางแผนแล้วก็อีกอย่างเรา เอ่อเหล้าเบียร์เงี้ย ไม่ไม่ดื่มเลยนะครับขับรถไม่ดื่มอันนี้ก็รถเล็กมาจะเข้าปั๊มอะไรเนาะเนี่ย แอล พี จี ป่ะ ครับ น่าจะเลยฮะหรือเปล่าโอ้จอดซื้อของครับ ส่วนใหญ่ก็ดูเพื่อนร่วมทางฮะขับรถมันไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่รถเยอะก็ระวังเป็นพิเศษครับบางทีเจอแทรกซ้ายแทรกขวาเนาะ อ่ะพูดถึงประสบการณ์ของผมต่อนะพี่เนาะ ประสบการณ์ผมก็แต่ก่อนนะฮะ ก็ไม่ได้แบ่งเวลาอีกคือลงเสร็จรีบไปรีบไปฮะ น้ำไปหาอาบเอาข้างหน้าทีนี้มันกลายเป็นแบบ ทำให้ตัวเองล้าครับ เบิ้ลรอบมากไปอะไรมากไป ทีนี้อากาศมันร้อนเราจะไปเบิ้ลรอบเลยมันไม่ได้ร่างกายเรามันเพลียเนาะสำหรับตัวผมนะ แต่ทางเอ่อผมก็ยอมรับอยู่ว่าทางต้นสังกัดเขาก็ให้เวลาเยอะพอสมควรนะให้สามวันเลยนะครับ แต่เอาจริงๆเราเราเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นถ้าคิวมานี่ผมมาถึงประมาณห้าโมงกว่าผมรอลงสินค้าปุ๊บ แล้วทีนี้จังหวะผมดีหน่อยผมมันเป็นรถอ่ารถที่ผมใช้งานเป็นรถแม่ลูกครับรถพ่วงแม่ลูกเนาะ ไม่ใช่รถเทรลเลอร์หรือรถกึ่งพ่วงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยได้เข้าไปลงคิวไวหน่อย แต่ก็จะช้าตอนเราเก็บผ้าใบนี่แหละครับ เพราะว่าผ้าใบเราค่อนข้างหนักเรา แล้วแล้วจะมีไอน้ำด้วยครับตรงผ้าใบอ่ะตอนเราเก็บทีนี้เราต้องค่อยๆระวังตัวเราด้วยครับ มีเหตุการณ์ที่ว่า ตก กระบะประจำนะครับคือ ตกยังไงตกแบบไหนคือบางทีเนี่ยรีบเกินไปแล้วก็บางทีครับ อาจจะระวังอยู่แต่ว่าบางทีมันมันลื่นมันอะไรครับเอาเป็นระวังเราดีกว่าครับ เราก็ทำงานเนาะ แต่ว่าของคนไทยพวกผมยอมรับว่าคนไทยพนักงานพี่ๆที่ทุกท่านที่แกลงสินค้าเขาไม่รีบไม่อะไรนะผมก็ยอมรับนะก็โอเคครับแม้แม้กระทั่งหัวหน้านะครับมัน คนไทยด้วยกันก็มีน้ำใจแต่บางทีผมไปลงที่ที่เอ่อซันเปเปอร์ที่ลาวอันนี้อันนี้เป็นบางท่านนะ
เหยียบคันเร่งมากไปไหมคะ
บางคนก็รีบนะหัวหน้าบางคนไม่รู้เหมือนแกล้งหรือเปล่าแต่บางคนเขาก็ดีนะจะมีแค่ไม่จะมีแค่ไม่กี่คนนะเราเก็บผ้าไปเงี้ยเราเหนื่อยๆเขาก็มายิ้มเราก็ว่า ก็คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับเขาก็บอกเออค่อยค่อยๆเก็บบางคนเนาะ ทำอะไรไม่ถูกใจเงี้ยก็จะดองดองแต่รถเรานะฮะอยู่ที่ที่นู่นนะเนาะอันนี้ก็แชร์ประสบการณ์เอาความจริงมาพูดฮะ แต่ถ้าทำถูกกฎถูกระเบียบเขาก็ไม่มีปัญหานะฮะ ก็ทำงานก็ต้องระวังให้มันถูกกฎถูกระเบียบของแต่ละที่แต่ละสถานเนาะเขามีกฎมีระเบียบเราก็ทำตามเนาะ นี่แหละฮะบางคนขับรถแบบสมมติบางคนหนุ่มๆขึ้นมาวัยรุ่นขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะรีบอะไรเห็นเพื่อนร่วมงานเนี้ยหรือเพื่อน พวกกันเนี่ยลงของไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปเลยครับมันจะมีนะฮะจำพวกหนึ่งเหมือนกันที่ว่าชอบแย่งคิวอ่ะ แต่ทีนี้พอถ้าเราเข้าคิวแล้วเราต่อใครต่อใครเนี่ยเราจำกันได้หมดนะครับ บางทีก็ช่วยกันครับใครผ้าใบอะไรก็ ก็จะเป็นมิตรภาพการทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับพี่ๆนี่ก็อันนี้ก็ประสบการณ์ผมนะสำหรับใครที่ชอบเนาะ ผมว่าแต่ละอาชีพมันมีความความความง่ายของ อาชีพแต่ละอาชีพและอีกอย่างหนึ่งความที่ยากความลำบากก็แต่ละอาชีพก็มี เราถึงว่าครับมันแต่ละงานอ่ะมันมันมันยากง่ายต่างกันพี่ไม่ใช่ว่างานไหนสบายมันไม่ใช่ครับบางทีคนเราล้ามาแล้วว่าทำไมไม่มีแรงคนเราทำงานแค่ขับรถก็ล้านะไม่ได้พักผ่อนเนาะหรือแต่ละอาชีพอย่างอาชีพแบบ เอ่อ อย่างงานทำพวกงานแบบถนนหรืองานวางแบบหรือก่อสร้างอะไรก็ช่างเนี่ย นี่แหละครับว่ากันไม่ได้ครับค่าแรงค่าแรงแต่ละอาชีพทุกวันนี้ของบ้านเราก็โอเคครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยก็แชร์ประสบการณ์นี่ฮะก็ถนน ผม ถือว่าผมดวงดีก่อนรู้สึกตัวก่อนก่อนตีห้าก็ ถือว่าตัวเองนอนอิ่มนะครับถ้ารู้สึกตัวเงี้ยถนนจะโล่งครับจะจะไม่ค่อยมีรถเนาะ นี่แหละฮะ ข้อข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งก็ก็คือ นี่แหละฮะ มาเติมแต่เช้าเราก็ไปเรื่อยๆทีนี้ครับ แต่ถ้าเราออกมาตีห้านี่โหรถเริ่มเยอะแล้วครับเริ่มสัญจรเยอะแล้วเริ่มมากแล้ว เนี่ยอย่างพี่ๆขับรถตู้คอนเทนเนอร์บางท่านเนี่ยไปเติมไป อ่าไปเติมน้ำมันเจอกันกับอ่าพี่ๆเขาเนาะพี่ๆเขาก็บอกว่าโอ้โห ผมสบายผมไม่หนักเหมือนพี่ก็จริงแต่ผมรอตู้ทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงบางทีไปบรรจุสินค้าเงี้ยหงุดหงิด แต่เขาก็ใจเย็นกันนะครับอ่าสำหรับท่านพี่ๆท่านที่แกขับรถเทนไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนาะไปเติมน้ำมันเจอกันเนี่ยแหละครับปั๊มข้างหน้าใกล้ถึงแล้วครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ที่แปดเนาะ ก็ใกล้เทศกาลกันแล้วครับเนี่ยแหละฮะ การทำงานก็ประมาณนี้ครับอันนี้จากเส้นเส้นอ่าแหลมฉบังมาอ่า มาบเอียงนะครับ ผมก็จะจอดเติมที่ปั๊มพีทีนะฮะ เติมกลับไป ค่าแรงก็จะเฉลี่ยอยู่ไล่ๆกันเนาะมันก็บางทีก็เป็นมารยาทกันก็ไม่ค่อยถามแต่ก็พอได้เล่ม ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปสมกับค่าแรงที่เราเหนื่อยผมก็ว่าอยู่ที่เราจะจะเก็บกันยังไงเนาะ ผมว่าเมืองไทยผมผมว่าเปรียบเทียบกับที่อื่นผมว่าถ้าเราขยันเราเราไม่คิดอะไรมากเราทำไปแล้วเก็บ อยู่แบบพอเพียงเก็บผมว่ามัน เราก็เลี้ยงตัวเองได้ครับว่าแต่ขยันเนี่ยฮะ เอ่อส่วนใหญ่ผมจะกินกาแฟนะครับถ้าเอ็มร้อยซื้อไว้อย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่ค่อยกินแต่ก่อนผมเคยกิน ผมเคยกินเนาะแล้วทีนี้กินมากๆมันมันแพ้ร่างกายครับพี่ อันนี้ก็แชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งมันมันมันจะแพ้ร่างกายผมผมก็จะแบ่งเวลายืดยืดหน่อยนอนยืดยาเอ่อยืดเวลาเพิ่มเวลาในการพักผ่อน เนี่ยถ้านอนนอนนอนแล้วรู้สึกตัวเองแบบนี้ก็คือเต็มอิ่มแล้วครับ ก็ถามว่าผมจะวิ่งรอบช้ากว่าเพื่อนนะอันนี้เอาตรงๆเลย ก็ไม่เป็นไรครับเราเราเอาตามที่กำลังเราเราประคองตัวเราไหวไปได้มาได้ครับ อาจจะเดือนนึงถ้าเฉลี่ยก็บางบางคนขยันหน่อยเขาก็มากกว่าผมสองเที่ยวสามเที่ยวอย่างนี้เขาเป็นเงินบางคนก็มากกว่าสองบางคนก็มากกว่าหนึ่งก็แล้วแต่จังหวะครับแต่สำหรับผมก็วิ่งไปอย่างเงี้ยผมผมว่าร่างกายผมไปได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสามแยกครับเป็น ตอนนี้เขาเรียกว่าปิ่นทองอะเนาะก่อนถึงมาบ มาบเอียงครับ ก็ชอบทำวิดีโอครับพี่เป็นคนพูดมากนิดนึงฮะ นี่แหละครับ ขับรถกลางคืน บางท่านแกเหนื่อยแกออกมาพี่ๆบางท่านก็จะมาจอดนอนพักผ่อนหรือบางทีจอดเข้าห้องน้ำเฉยๆนะครับ นี่ครับคนขับรถบรรทุกบางทีก็จอดข้างทางไม่ใช่อะไรฮะรถเรามันคันใหญ่พี่ ก็ขออภัยเนาะ ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกก็ไม่ไม่ถึงก็จอดแช่นานบางทีก็ฉุกเฉินเงี้ยก็จอดพักแป๊บนึงแล้วก็ไปต่อครับ นี่นะครับบรรยากาศก็โอเคครับก็เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวก็ถ่ายวิวลงไปเรื่อยครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ